เทียนต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สดสวยงามตา วิจิตรนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา วันรวมเทียนมาสืบสานขันกล่าว เหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่า รวมเต้าโฮมแห่เสริมงานบุญ เสียงพิณเฮาฮาว เสียงพิณเสียงพิณเฮาฮาว เสียงแคนเฮาฮาว เสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาว เสียงกลองเฮาฮาว เสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาว ยาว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 แห่เสริมงานบุญ โขงที่มูลความอดุลหาคุณเคือง เหลืองอร่ามงดงามทั้งเมือง กระเดื่องเลื่องลือบุญงานประเพณี โอ้ ต้นเทียนปีกลายลวดลายเป็นรอง ของปีนี้ทุ่มเทมาอย่างดี เพื่อคุ้มเราประชาชนสามัคคี รางวัลหวังมีชื่นใจสักครา เข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา เข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา กรกฎาวันงานบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้าขบวนแห่เรือร่างลีลางามงาม ฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงาม ย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงาม ฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงาม ย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงาม ประชาชนล้นหลาม งานบุญแห่เทียน โอ้ ต้นเทียนปีกลายลวดลายเป็นร้อย ของปีนี้ทุ่มเทมาอย่างดี เพื่อคุ้มเราประชาชนสามัคคี รางวัลหวังมีชื่นใจสักครา เข้าพรรษา แห่เทียนเข้าพรรษา เข้าพรรษา แห่เทียนเข้าพรรษา กรกฎาวันงานบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้า ขบวนแห่เริงร่าลีลางามงาม ฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงาม ย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงาม ฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงาม ย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงาม ประชาชนล้นหลาม งานบุญแห่เทียน โอ้
ครับ สวยงามครับ สามบทเพลงในวันนี้นะครับ ในช่วงนี้ครับ เรียนเชิญเสี่ยเสกสรร อัปปมาโนนะครับ เจ้าของโครงการที่ดินจัดสรร เสกสรร อัปปมาโน ได้ให้เกียรติมอบ